มามาพ like ี่น้องกินเขาน้ำกันกินเขาเที่ยงเก่งหอยจะได้เจ็บเอวปงเอียนโอ้กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุสุขคน มนีบาีิกะมาอยู่จุดบอลนนะเกี่ยวเขาคือเกลาพี่น้องเอ้ยอยู่ผูโฮมพี่น้องเหมืองโค้งเคร่งอัต,ตปือ้อฮะก็เริ่มเกี่ยวมนีพี่น้องเอ้ยนี่ยังประมาณยังไาใไฮเตอร์พี่น้องบพระท่านบพท่านเกี่ยวเนาะเกี่ยวแล้วทางปะทอกับแม่ทาแล้วว่านนี่เนาะเพิ่งมามาเกี่ยวมนีเลยเริ่มเริ่มเกี่ยวมนีพี่น้องเอ้ย พอดีมื่อนี้พอเท้าเพิ่นมาซอยแต่แต่บ้านพอกพี่น้อยเพิ่นมาซอยลูกล้านเนาะว่าเขาในการซุกพอดีเลยพี่น้อยบม่ได้เขาไม่ได้ล่มกับเกี่ยวงานอยู่สบายอยู่พี่น้อยโอ้พี่น้อยเขาเนี่ยเขาเตี้ยเนี่ยเจ็บเอแล้วบันเน่ เกี่ยวข้าวเตียวพี่น่อยออบริหารการเจเบเล้นนี่นี่นนสาวพิมพันธเมื่อส่งเรา่อลกมาเหรอเจือแล้วเบิงสาวพิมพ์เกี่ยวเขานะมันดีใจรลยพอเถ่ามาซอยพอีีเป็นส้ำข้นมันเนีเกี่ยวเขา ก็แถวอุตสาหมาซอยแต่ไก่พี่น้องเยแลแต่บ้านพอกมาเมื่อเสาบ่าวซีกัมาเร่งหวัดดิมาอยู่นี่ยแถวๆ่นมาเมื่อเสาร์นี่พี่น้องเยเพิ่นมาซอยบ่าวซีกับสาวพิมเกี่ยวเข่ามือนี่ยป้าท นูดอัมันจินเขาหน่คุอ่ะเออตาโถนี่นี่ห้อยนูเมื่อตอนแรกเจอบาวซีบันนี่สซีเฮ็ดกับดักนูเลยบันนี่ห้อยนูนี่คืมอมันลายนี่นะเออเถอะคุณอืมเฮ็ดเหว่ห์แล้ว เฮ็ดแวมือเสา์นี่ยเคยเห็นคือกันหอยหนูกับอันนั้นหูคุนนะนี่เนาะพี่นอกพี่นอกนี่หอยหนูอัวัีนก็มีนะเคยเห็นหมือเสาเนี่ โอ้โห,หนตหอยนูนนะอ้านี่ออ่ะนี่ยนี่เ้นี่อยนูคนะลายเออก็ยอนดอ้มันกินเขาต่อเลื่องเจอบ้าวซีมันเจ็ดกับดักนูนัน รูปปีนีนดำห่างโพดเออตีไก่นี่เปลี่ยนไหม่ดำซ้ำพอดีอันนี้มันห่างพิลึกซ้ำหอยลถไทยลถในเข้าใด้พราะมันห่าง กเขาเนี้ยเบื้องนี้เลยนะหนยเดียวเนีเบื้องกัเบื้องนี้กัเป็นเขาเจา้าปนกันเอเกี่ยวได้เลือกเลยบันบอกเหาา้อมันมันมีน้ำมันเป็นเขาเนี่ยนนะอถูกหอยนูนี่ขนาดพี่ลึกพุ่นนะ ดำห่างปีนี้พี่หน่อยเลยรุบรุบรุบเบิดนี่ได้ยี่บ่าสิบสอบด่านซีโบได้ันที่ได้ดอกสิบสอบ เออดอกข้าวแมนดอกคำปนปนกันนี nonsense, soup, ่พ um, like ี่ดอกข้าวดอกคำงาเลยนกั Aa, ้นบเออเน่ดอกข้าวนะโอ้เี้ยะครเน่นเนี่บ้งโอ้นน่นดิลคร เขาว่าละครคือกานละครเขาบุ๊มบิเขาเนี้ยนะนี่เขนเองด้วะปลาแต่พันว่าละครเขาละครนนี่เขาประจักษกันละเบื้องตัวมันมีน้ำเขางมันงามเขาบนบ่มีน้ำเออมันลองจ้องจอย เออเอออาจมันสิบอกถือกันเนาะบอคือกันเนาะถ้าได้ยินฮะปาแต่ฟุน,นาอันนี้เดี๋ก็ละครเขาละครเขาละครเนี่ยเอาดัมบอลบอลบอมีน้นนำมันยัางงามเลยบอบอคือมันลิขันมะลิเนาะ บเป็นตะเลงจักสิไปเหยวเธอใดเลยตะเลบุบมีนกินนอนน่าจังได้น้ำกินกับบมุมีบริขุดคุดเตดงมกนอนานมอกนอนนมัน นอนหน้าก็นอนหน้าตัวนอนออกก็นอนหน้าฉันได้นำกินได้เมื่อตักผุนแล้วอยู่ลำซ่างอยู่เทิงแล้วเอ้ยส่วนทางไปส่วนหยางบอนนั่นเด้บอนเที่ยงอลาเด้ ไก่ดกอกเย้ครับพี่ออ้เบื้องดีกันลเลเบิดแล้วเกี่ยวยังแต่ว่ายังยูถึงพันยังซองบอลบอลบอลน,นี่พันเกี่ยวเบิดแล้วเบิดสื่นวันเออไม่สื่อหนเบล่า เบิดมือซื่นและพ่นเกี่ยวอันนี้เป็นกะลกบอเบิดพี่หน่อยบรดยปลูกหรือกะตัวเห่าเห่าเห่าห,ห,หอยนูนีลายต่อเล่งต่อเล่งสิไดดก,กับดักนู เราสำลีไปก่อนเกี่ยวเขาก่อนโอ,โอ้ะหจ้เจ็บเอวว่ะเจ็บเอวเจ็บเอวเขาเตี้ยเนานะแค่ได้ดองม,มันมันม,มีนม้ำคนะือ,อว่ามีน้ำเว้ยเนาะพี่น้องเอ้ยเขาเตี้ยเนี่ สาวพิมพันว่าเจ็บเอวกะเกี่ยวเข่ากันนั่งเนาะนั่งเกี่ยวเข่านั่งเกี่ยวเข่าพี่น้อยเ <c ười> บิงเบิงเบิงเบิงสูตรเพล่นคุณนะคุณนะเ <c ười> ข่าเตี้ยพี่น่อยเลนะยน,นีน่ะเออยาวปัตเตอร์ไปหน่ะที่ลูกปัตเตอ อบ่อ,บอนพ่าเทานี่บ่อนนี้มันมีน้ำยังน้ำอยู่เนี่ยจระอยู่เม่งเนาะจ่านเดิอรา่าดเม่งตกเต็นน้ำอยู่บ่อนมันมีน้ำยังน้ำบ่อนนี้มันบ่มีน้ำม,มันโน่น มันเป็นหน้าโนนนะมันบางเขาปีนหนักสภาพสภางเบิร์กออกไปจะได้บาทมืออ๋จะเจ็บแหงบ่เออ อยาให้สาวีเออน้อเกียวส่วยผักเพิ่งน้พีไ่ด้งสน้พีสาวเราใสสาวเราไส่มอเกียวใส่สวยเด้ผกเถิงป่าเนาะผักเถิงป่าีงให้มาซอยเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาซอยซาพิมพ์แน่เห่นว่าอพอเถ่าอุดสามาแต่บานไก่พี่น้องอยมาซอยบ่าวสีกับซาพิมพเกี่ยวเขามือนีเป็นพิเศษนำใจพอเถ่าพ้นมาซอยโอ้มมอนี้พลฝาอากาศบอแเดดบ่ฮหอนมันี่พ,าาาดอ,พอดี บรรยากาศดีดีพี่น้องเลยให้โตเกี่ยวมือเสาแล้วแลือพี่น้อยยังมาต่อให้ไม่ให้ที่สองเสาพิมพ์เพ่นเมื่อเฮ็ดกินพี่น้อยยังเหลือแต่บ้าซีกับพ่อเถ่าบ่ท่านลุกบ่ท่านขึ้นพี่น้อย <c oughs> อไอ่เตีวเพินยังเกี่ยวเขาอยู่เบื้องนั้นอนะคุนจะเกี่ยวเขาว่าสิไปหาเพิ่นไปนลินน้ำเพิ่น ยังน้อยเดียวแก่เฉลี่ยวมีบรรยากาศดีดีลมพัดเย็นพี่น้องเยไปขึ้นขึ้นกินข้าว ล้มนไปไปไปะเลยตาตาอกินข้าวกินข้าวกินข้าวเที่ยง,อ,งอืมงานไอย้คนมันไยงาน พນ่ະຫอ່ນນูູີ່ນ້นງສາຕໍ່ແລງຊິເຮັດກັບດັກໜູໄດ້ໃຫ່ຫນຶ່ງແ เขามากินเขาเที en. oh. uh ่ยงพี huh. ่น้องพพ์เพื่อนอีาน่ปิงเอียนโอ้เอียนอืมปิงเอียนหงเยอยางกินันไดอบ้างโอ้เก่งหอยจูบมือนนี่พ่บกินหอยบาีหื มามาพี่น้องกินเขาน้ำกันกินเข่าเที่ยงเกงหอยซาพิมซาพิมเพลินเห็ดเหมือนนี้เนาะเกงหอยว่ามีผักหอยจูบได้พี่น้องต่อเรงเลยจักสิไปหากินเท่วดาพี่น้องเลยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกทุกคนกินเขาน้ำกันเด้อกินเข่ากินเข่าเพลินลูกแต่ลูกแต่เกี่ยวเข่าพี่น้อง บผมีแนวกินกินกินข้าวคับหอยเก่งหอยสาวพิมพ์เันธนเพชรลุงยานี่อืยเก่งหอยให้อายเจ้านั่งหันเออเจ้าเจ้านั่งมาเปลี่ยไปไหไปนั่งกินกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ